มาต่อได้เลยคุณลูกค้าคันนี้ สิบห้าตามรายการมาแล้วนะ สิบห้า คันนี้ค่ะ สิบห้า กับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ค่ะ รถปี สิบเอ็ดทะเบียนเครื่องยนต์ สามพันซีซีด้วยเกียร์ออโต้ค่ะคุณลูกค้าคันนี้ค่ะโดยชมที่งานกันได้นะฟอร์จูเนอร์คันนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้นคันนี้ สองแสนสองหมื่นหกพัน บาท
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะลูกค้ารับป้าเป็นราคามาได้เลยค่ะหนึ่งช่างค่ะลูกค้าออนไลน์เป็นผู้เปิดราคามาเท่าใดให้ราคามากกว่านี้ค่ะสองแสนสองหมื่นสองพันราคาไปต่อสี่พันสู้ต่อกดต่อได้เลยไม่ต้องรอนะสองหกสามแปดราคาไปต่อค่ะสี่ศูนย์มาแล้วสู้ต่อไปต่อเลยสองแสนสี่หมื่นสองพันสี่พันราคาไปต่อสองสี่สี่หกราคาไปต่อสู้ต่อไปได้เลยสี่แปดมาแล้วห้าศูนย์ต่อราคาเปลี่ยนค่ะห้าศูนย์ราคาไปต่อสองห้าหกไปต่อไหมคะหกแปดหกศูนย์มาแล้วค่ะหกสองหกศูนย์ราคาไปต่อสองหกหกมาแล้วสู้ต่อไปต่อได้เลยหกแปดอีกสมัยนะลูกค้าสองหกแปดตอนนี้ออนไลน์นะสู้ต่อไปต่อเลยเจ็ดหมื่นแล้วค่ะเจ็ดสองราคาไปต่อสองเจ็ดสองไปเลยสู้ต่อไปต่อเลยสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันไปต่อไหมสองแสนสองพันออนไลน์สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันราคาไปต่อสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันขยับราคาสู้ต่อไปต่อได้เลยสองแสนหกออนไลน์สู้อีกสมัยสองไม้นะลูกค้าเจ็ดแปดมาแล้วขอบคุณค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยสองแปดศูนย์ราคาไปต่อสองแสนเจ็ดหมื่นตอนนี้ออนไลน์นะไปต่อได้เลยสองแสนเจ็ดหมื่นออนไลน์สองแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันไปต่อสองแปดสองแปดสี่ราคายังสู้สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันตอนนี้ออนไลน์นะสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันมาแล้วค่ะแปดพันขยับราคาค่ะอีกสมัยให้ได้กดมาเลยค่ะสองแปดตอนนี้ออนไลน์เก้าศูนย์มาแล้วขอบคุณค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยสองเก้าสองราคาไปต่อสองแสนเก้าหมื่นสองพันสองแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นสี่พันราคาไปต่อหกพันมาแล้วเก้าหกแล้วค่ะไปต่อไหมคะลูกค้าสองเก้าหกตอนนี้ออนไลน์นะสองแสนเก้าหมื่นหกพันสองแสนเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นหกพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นหกพันราคาเหรียญราคาค่ะสองเก้าแปดอีกสมัยให้ได้กดมาเลยค่ะสองเก้าแปดตอนนี้ออนไลน์สองแสนเก้าหมื่นแปดพันสองแสนเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นแปดพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทตอนนี้ที่ออนไลน์นะสามศูนย์สามศูนย์ห้าสองแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทที่คุณลูกค้าออนไลน์ สามแสนบาทมาแล้วคุณค่ะกดได้กันเลยไม่ต้องรอนะซื้อต่อไปต่อได้เลยค่ะสองแสนตอนนี้ออนไลน์ไปต่อไหมคะสองแสนออนไลน์นะสองแสนบาทออนไลน์สองแสนบาทสองแสนบาทนับหนึ่งสองแสนบาทนับสองสามแสนสองพันราคาไปต่อสองแสนสองพันตอนนี้ออนไลน์สองแสนสองพันสองแสนสองพันนับหนึ่งสองแสนสองพันนับสองสามแสนสองพันบาทลูกค้าออนไลน์สี่พันราคาไปต่อสองแสนสี่พันออนไลน์ยังซื้อไปต่อไหมคะสองแสนสี่พันตอนนี้ออนไลน์นะสองแสนสี่พันออนไลน์สองแสนสี่พันสองแสนสี่พันนับหนึ่งสองแสนสี่พันนับสองหกพันราคาไปต่อสองแสนหกพันตอนนี้ออนไลน์สองแสนหกพันสองแสนหกพันนับหนึ่งสองแสนหกพันนับสองแปดพันราคาไปต่อสองแสนแปดพันตอนนี้ออนไลน์สองแสนแปดพันสองแสนแปดพันนับหนึ่งสองแสนแปดพันนับสองสามแสนแปดพันบาทลูกค้าออนไลน์นะออนไลน์สไตล์สามศูนย์สามห้าสี่หนึ่งหมื่นมาแล้วซื้อต่อไปต่อได้เลยสองแสนหนึ่งหมื่นตอนนี้ออนไลน์สองแสนหนึ่งหมื่นออนไลน์สองแสนหนึ่งหมื่นสองแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นบาทที่ลูกค้าออนไลน์สามศูนย์สามศูนย์ห้าซื้อต่อกดเป็นราคาต่อได้เลยนะสองแสนหนึ่งหมื่นบาทลูกค้าออนไลน์ นับ สามไหค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ คุณลูกค้าออนไลน์หมายเลข สามศูนย์สามศูนย์ห้า สามศูนย์สามศูนย์ห้า ประมูลได้ไปราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ขอบคุณค่ะชมกันต่อเลยค่ะ